ตึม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 มากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านครับ ตอนนี้อยู่กับผมครับนาย SOLAYE คนเดิมนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Seven Knights อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการขึ้น Arena สามพันหกร้อย ครั้งแรกของผมเลย อย่างนี้มันต้องปรบมือสัก สามสิบห้า ล้านปรบ เย้ โอเคนะ ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยเพิ่งขึ้น เอ้ย เข้าไปที่ ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยเพิ่งขึ้นถึง สามพันหกร้อย โอเค เข้าไปที่เข้าต่อสู้ ไปที่อารีน่าเนาะ อ่ะ โอเค ตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยสิบสอง แล้ว พอลงไป เก้า รอบชนะ หก แพ้ สาม โอเคนะ สัญลักษณ์ก็เป็น อ่า หัว หัวเหล็กสีแดง แล้วก็มีเลขสามห้อย โอเคนะ ไปดูกันเลย skill passive ก็เหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยนเลย หน้าหนึ่ง หน้าสอง หน้าสาม โอเค skill passive เหมือนเดิม ตัวละครก็เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ Arena สามพันหกร้อย แต่ณตอนนี้ สามพันเจ็ดร้อย โอเค แล้วก็วันนี้เป็นวันจันทร์เนาะ ก็จะมีพวกเก่งๆ ระดับสูงๆ เขาตกลงมาที่ สามพันหกร้อย กันเยอะนะ ก็จะเป็นแพ้ยับชนะยับปะปนกันบ้างก็ไปดูเลย สักห้ารอบ โอเค let's go รอบแรก โยโยโย เจอกับคุณอาริกะ คะแนน สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เดี๋ยวมันเปิดก่อนอยู่แล้วครับ อืม อัมพาตกินไป อืม สามสิบแปด โอ้โห let's go ริโป้มาไม่ทันไรเปิดพวงไปหนึ่งดอก อืม สามเทิร์นเร่งเพื่อ อ้าว skill นี้แจกฟรีสิครับ มี buff spike กันอยู่ อือหือ ติดโจมตีจะอ่อนหมดทุกตัวเลย เดโรนว่าไง เอ้า อย่างนี้ก็แจกฟรีอีก skill หนึ่ง มันมี buff spike กันอยู่ โต้กลับไหม นั่นแหละ เหลือฮิตเดียว อื้อหือ แรง ห้าร้อยแปดสิบสอง ริโป้ ออก skill บ่อยจัง อืม ควง ควง โอเค ก็กินฮิตไป ยังไง ยังไง อ้าว อย่างนี้หลับสิครับ ย่า อืม ล่วงไป อืม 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 skill นี้เก็บไว้ก็ได้นะ ดูดี รีบออกไปไหน อื้อหือ เข้ามาครับ เทโอมา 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 เกือบเทกันละมังกันเลยทีเดียว อืม โย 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 มาแล้ว อืม หายสอง อืม หายสอง หายอยู่แล้วอย่างนี้ เอ้ย ไม่สวยแล้ว หลับแน่ลิง อืม ลิงไม่หลับเว้ย มันไม่ติดขี้ เดียวโรนยังไงครับ บายไหม ทั้งแถบไหม ทั้งแถบ ทั้งแถบ สองตัวก็ยังดี อื้อหือ อือหือ กี่ตัวลิงงอกกี่ตัว ลิงสี่ตัว แล้วลูดี้ก็ยังอยู่ โอเค เพิ่มเกาะให้ลิง ลุย วู้ฮู้ โอ้ เทโอสตันเร่ง turn ไม่ได้แล้วค่ะ เอ็ดก็เร่ง turn ไม่ได้ เพราะว่าโดนบ้าอยู่ พลังคืน เตา ไม่หายเว้ย แต่ stun ไปกี่ตัวเนี่ย สองสามตัว โยโยโย เรียบร้อยครับ stun หมด เอ้ย ยัง ยัง ยังเหลือ พี่กี พี่กี พี่กีใช้พลังภายในไปยัง อืม ยูฮู ตีเอสก็ได้ครับพี่เอสเหลือทีเดียว อืม สตันสาม โอเค น่าจะชนะนะ เพราะรูดี้ผมยังไม่ตาย โอเค ไอระหว่าง ระหว่างที่รอมันเนาะ ผมก็จะพูดเรื่อง อ่า คลิปคราวที่แล้วเนาะ มีคนมาคอมเมนต์ว่า เออ ทำไมเสียงเบามากเลยครับ อะไรอย่างนี้ เออ ผมจะบอกว่า อ่า ไมค์ผมมันช็อต โอเคเนาะ เอาไว้เก็บตังค์ซื้อไมค์ก่อนเนาะ แล้วค่อยว่ากัน โอเคนะ คือถ้าเกิดใครมีอะไรจะแนะนำติชมอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยครับ เต็มที่เลย แล้วถ้าเกิดผมมีเวลาผมเห็น เดี๋ยวผมจะเข้ามาอ่านเนาะ แล้วถ้าเกิดมีอะไรปรับปรุง เดี๋ยวผมจะได้นำไปปรับปรุง โอเคนะ เพราะ เพราะผมก็เพิ่งเริ่มทำเป็น channel YouTube เนาะ โอเค ยังไงก็ติชมแนะนำกันได้ครับ โอเค ลิงกระทืบไป อืม ไม่ติดประดับเลยเฟย อือหือ เทโอ ตายเถอะพี่เทโอ พี่เทโอ ยัง ยัง ยังไม่ไปอีก อื้อหือ เป็นผีที่ไล่ยากจริงๆเลย คลิปมึงคลิปเดียวนี่หวดไปสี่นาทีนั่นน่ะ เทโอเอ้ย อื้อหือ โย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  ลูดี้ก็สตันนานเหลือเกิน กลับไปสตันตอนที่ห้องไหมลูก อืม น่า ติดประดับ โอเค อยากได้ประดับ อ่า เร่งเทิร์นหกดาวมากๆเลย โอเคนะ ไป แมตช์ที่หนึ่งชนะนะครับ หนึ่งศูนย์ อ่า เห็นไหม บวกสามสิบหกเนาะ เพราะว่ามันเพิ่งเปิดอารีนาใหม่ วันจันทร์เนาะ วันจันทร์จะเรียนอารีนา โอเค แมตช์ที่สอง let's go อ่า เอส สี่สิบ ชัวร์อีกงานนี้ เจอพี่จีน แดงหรือจีนไทย เฮ้ย S ไม่สี่สิบว่ะ S สามหกเฟ้ย แต่เอาเป็นหัวตี้ ผมนี่งงปั๊บ รียกโล ไอรินอย่างนี้ก็แจกฟรีสิคะ สกิลนี้ แล้วเอาไอรินไปยืนหลังคืออะไร อืม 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 รูดี้เก็บสกิลนี้ไปบ้าง บอกเมื่อกี้แล้วไม่จำรูดี้ อืม ลิโป้ควงมาไม่เข้า อือหือ เอายังไงครับ อื้อหือ โดนเอ็ดก็ยังดี เลย อ่า อืม อืม สปีดเอสหน่อย สปีดเอสหน่อย อื้อหือ ไม่ติดสปีดเลย จ้า พลังขึ้นเต่าก็ไม่เข้าค่ะ อ่า สวยงาม โดนไอรินด้วย คือ อันนี้ผมแนะนำนะว่า คือคุณไม่ควรเอาไอรินไปยืนหลังอย่างเงี้ย โอเคเนาะ เออ เพราะไอรินมันเป็นตัว boost damage หน้าที่หลักๆของมันคือ boost damage มันไม่ใช่ตัวทำ damage โอเคไหม อ่า แล้วมัน สามสิบสี่ ด้วย เอาไปยืนหลังอย่างนั้นด้วย อ่านะ คือในความเห็นของผมอะ เห็นว่ามันไม่สมควร โอเคนะ โอเคนะ ส่วนใครมีความเห็นแตกต่างก็โพสต์มาใต้คลิปได้เลยนะ โอเค let's go ตายไหม ตายไหม ลิง ลิงไม่ตายนะ เยี่ย ล่วงครับอย่างนี้ สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ล่วงชัวร์ สตันไหม ไม่สตัน สไปซ์ผมใส่ประดับสตันนะ จะเป็นสี่ดาว โอ้โห ลิง ถึกได้ใจเลย เฮ้ย กี่พลังยังไม่ร่วงอ่ะ เฮ้ย เก็บกี่พลังก่อนได้ไหม โอ้ย กี่ตัวเนี่ย โอ้โห เกิดสาม ยังไง ยังไง นั่นแหละ สตัน อืม ก็ยังดี โอเค เหลือสอง อ่า นั่นแหละ ดูดี หล่อมาก สตัน ช่างมัน ยังไง สกิลมา อย่า พลังขึ้นเต่า สตันกี่ตัว ทั้งแผง คืนคำพูดปั๊บ พี่กี โอ้โห พี่กีทำอย่างนี้นี่พี่กีชนะเหอะ พี่กีพลัง เบ่งกล้ามแล้วก็ปล่อยมา เพิ่มคูลดาวน์อีกติดสปีดอีก เอาเข้าไป เอาโยโยโย ดีนะ ริปโป้ไม่มีสกิล ริปโป้ไม่สตันเว้ย เฮ้ย เป้า เป้า เอากระตุก กระตุก เอา อืม จ้า ดีนะมันไม่เร่งเทิน อืม สไปร่วงไม่เป็นไร โยโยโย ริปโป้หาย ริปโป้ ปึ๊บ ปึ๊บ พับ อืม ร่วงนะ โอเค จบไปกับเกมที่สอง เกมนี้ใช้เวลาไปกี่ทีเนี่ย สามนาทีโดยประมาณ โอเค ชนะไป ต่อมาครับ เกมที่สาม สกอร์ตอนนี้เป็น สองศูนย์ เนาะ โอเค ไปดูเกมที่สามกัน กดสิคะ รูบี้ รออะไร อืม เจอกับคนจีนอีกแหละ คะแนน สามพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง เยี่ยม สปีดไป โตกลับด้วย หายไปหนึ่ง อืม เกาะหมดค้างงานนี้ อ้าว โดนเปิดสกิลก่อน อืม บัฟหายหมด อืม อืม สปีดติดไหม อัมพาตไหมติด เฮ้ย รูดี้จะตายแล้วลูก ยกโล่เลย รูดี้ ไม่ยกด้วย อืม ติดเอ็ดก็ยังดีวะ ใส่สกิลหมู่ไปหน่อย อ้าว เฮ้ย ล่วงไปเนี่ย อืม เจ็บ กระจกที่แตก เฮ้ย ดูดิ มันยกโล่ตอนเลือดเดือดหลอดสุดท้าย ปวดหัวแป๊บ ตายไหมเนี่ย มีไอรีนด้วย ไม่ตายดูดิ ยังถึก ไม่เขี่ยเอสหน่อยพี่เอ้ย พี่โป้ พี่โป้ไม่เหี้ยเอสเฮ้ยเล่นเทิร์นว่ะ ยังไงครับ อื้อหือโดน หายไหมเนี่ย อื้อหือหายสอง ประมาทไปได้นะเนี่ย อื้อหือพี่โป้ พี่โป้ skill หน่อยพี่โป้ นั่นแหละพี่โป้ โดนเอสไหม เหลือไม่โดนกี่พลังวะ พี่โป้ สงสัยต้องซื้อแบรนด์ให้พี่โป้กินมั้งเนี่ย พี่โป้ได้ฉลาดหน่อย อืม ไง ลิงห้าตัว ยังไง โยโยโย เพิ่ม damage แล้ว เป้าไป เป็นการนำหยิบผมที่มีรังแคเป่าใส่ฝ่ายตรงข้ามนะ เฮ้ยเฮ้ย skill นี้ไม่เอานะ อืม ก็ยังดีติดสาม ติดห้าตัวแบบเมื่อกี้นี่ก็ยอมแพ้ พี่กี โอ้โห พี่กียังไม่ตายด้วย เฮ้ย skill นี้ ไง ไม่เหลือครับ จบ เก็บของกลับบ้านเลยโดนอย่างนี้นะ เต็มที่เลยพี่โป้ สดใสมากเลยเกมนี้ โอ้เกมนี้แพ้ขาดเลยนะ อืม แพ้ขาดขาด เกมที่สี่แพ้ไป โอเค ต่อไป ไปลุยเกมที่ห้ากันเลย สามหนึ่งเนาะ ไป เอ๊ะ เกมที่ห้าหรือเกมที่สี่วะ เดี๋ยวจบนี้ออกไปดูก่อน โอเค เจอกับคุณครู คูปองสามหก นี่มันทีมอะไรอย่างวะเนี่ย อืม let's go อืม ถึก ถึกเฟอร์ เฮ้ย กระตุก กระตุก มันกระตุกอะไรนี่ เอ้ย กระตุกเว้ย ลิงเป่า หาย ข้างหลังหายหมด อืม โอ้โห สับถูกตัวด้วย เอส เอส น่ารักมาก ปรบมือให้เอส อ่ะ ต้องโดนตอบโต้อย่างนี้ก็หาสิครับ <laughs> เอส แม่งสับปุ๊บ โดนตอบโต้อีก เอส ทำหน้าที่ดีมาก อืม นี่มัน skill เกสรดอกไม้เนี่ย อืม เออ ยกโลยังดี เลือดแม่งเหลือเยอะอยู่ ยกโลตอนนี้ คุ้มอยู่ พึ่งน้อยคอยรัก ไม่ติด เพราะมีปั๊บสไปร์ ไม่โดนเร่ง turn ก็ไม่ติดนะคะ เยี่ย อืม ยังไงติดไหม ไม่ติดซักตัว ดูดิยกโร skill ใครออกเอ่ย อืม เร่ง turn เอาออกไปยกทำไมโล่เนี่ย อืม เอ้ยไม่ล่วงเว้ย โยโยโยมาแล้ว เฮ้ย หายครับอย่างนี้ อือหือ อ่า เรียบร้อยครับอย่างนี้ เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนลิงมันจะเกิด เกิดทับใครสักตัวหนึ่ง เอาไง ทับไอรีน โอเค อืม เยี่ยมแช่ไป เหมือนจะดีนะ แช่อย่างเงี้ยสำไรล่ะ ติดช็อตไหมเนี่ย ไม่ติดเพราะมี buff สไปร์ ยกโล่ก็ยังดีเลือดเยอะ โอเค แบบนี้จะชนะอยู่นะ เยี่ยพี่ลิงยังไงพี่ลิงอ๋อพี่ลิงไม่ออกพี่โป้อยากออกพี่โป้นี่ออกลงเยอะ แต่ก็ตีไม่เข้านะประเด็น อืมอืม โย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  โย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 สวยงามมากอืม ยกโล่ยกโล่เหรอพี่ลิงกระทืบหน่อยไม่กระทืบพี่ไปตบแทนให้ก็ได้เข้ายี่สิบสอง แรงมาก อืมประดับเร่งเทิร์นติดหน่อยลูกอืมไม่ติดเว้ยอืมอืมอืมสตาร์ทไหมเรียบร้อยไม่เหลือครับ ปัก ยังไง อืม skill นี้แรงนะเนี่ย อืม ล่วงไหม เร่ง turn ออกไปอืมอืม เรียบร้อยครับลูดี้ อือหือ ยกมาดูดเลือดอีก skill ใครออกลูดี้เอ้ยลูดี้ป่ะ พี่โป้พี่โป้พี่โป้รวมๆกันยังไม่ถึงร้อยเลย damage อืมดูดเลือดอีกร้อยห้าสิบ ดูดเลือดอีกร้อยห้าสิบเป็นสามร้อย เยอะแช่ไหมแช่ไหม ไม่แช่ด้วย เมื่อไหร่จะตายวันนี้ เอา จะได้ออก skill อยู่แล้วเมื่อกี้ อืม อืมตีไปตีมาตีไปตีมาตีกลับตีไปตีมาครับ ไม่โกงครับ อืมอืม ตีไปตีกลับไม่ไม่โกงสไปร์สไปร์ชุดนี้นี่ป่าเถื่อนจริงๆเลยสไปร์อืมเร่ง turn ไหม ดูดิ อืม เร่งสาม turn อืม ลิงผมตายยังเนี่ย รู้สึกมันจะยังไม่ตายนะ ย่อ skill เลยลูกเอ้ย ทำอย่างกับเล่นตีปิงปองตีโต้กันปอแปะปอแปะอื้อหือไม่จะจบละพี่ หมดไปสี่นาทีเนี้ย เกมมันเกมเดียว โอเค เดี๋ยวผมออกไปดูก่อนเนาะว่ามันครบห้ารอบไปยัง อ่าเมื่อกี้ผมลงไปเก้าใช่ไหมโอเคยังไม่ครบอีกรอบหนึ่งเนาะ โอเคเนี่ยสี่ มันบวกกันได้ สิบ สิบสามโอเคขัดอีกรอบหนึ่ง let's go เหมือนเดิมไม่มีอะไรไปเกมที่ห้าลุยกัน ลุย เจอกับคนจีนอีกแล้วลีน่าจัง อือหือเยี่ยเยี่ย เยี่ย เออ ผมพูดอะไรหน่อย คืออย่างวันนี้ผมไปเห็นคนโพสต์ในกลุ่มเนาะว่าอ่าควรจัดทีม แบบไหนดีครับ อย่างเงี้ย เออ แล้วผมเห็นเขาตั้งเป็นโซนหน้าสี่หลังหนึ่ง ก็อ่า ตอนเนี้ยสังเกตได้เลย จากอารีนาที่ผมเล่นน่ะ เขาไม่ค่อยนิยมใช้กันแล้ว ที่เป็น หน้าสี่หลังหนึ่งเนาะ เพราะมันเป็น เพราะอ่าโซนนี้เขาตั้งเพื่อให้มันโดนล้วงยากมากกว่าเดิม โอเคเนาะ อย่างลิงเนี่ย ผมต้องการให้มันตายทีหลัง คุณสังเกตทีมผมกับทีมเขานะ เห็นไหม จะเอาลิงยืนไว้ตำแหน่งเดียวกันเลย เพราะเป็นตำแหน่งที่โดนล้วงยากที่สุด โอเคเนาะ ส่วนตำแหน่งหน้าสี่หลังหนึ่งอ่ะ เออใช่ว่าตัวหนึ่งสุดท้ายอ่ะมันตีแรงจริงๆ อย่างตอนนี้ผมก็เห็นเจฟเนาะ บางทีมก็จะเอาเจฟไปยืนหลังตัวเดียวอะไรอย่างงี้ อ่า เจฟจะเป่าแรงมาก อ่ะนะ แต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้ไม่หน้าสามหลังสองก็หน้าสองหลังสามอะไรประมาณนี้ สองแผนนี้ โอเคเนาะ อืม เป่าเป่าไป เออ ลิงตายอย่างวันนั้นอ่ะ รู้สึกมันจะยัง อืม อืม จิ้มเข้าไป ไอรินยังไงครับ เฮ้ย ลิงผมตายเกิดแล้วนะ ช็อตไหม ช็อตหมด โอ้โห เหลือลิงตัวหนึ่ง โยโยโยมา ก็ยังดี อ่า ล่วงไป เฮ้ย ลิงห้าตัวเลยป่ะเนี่ย ฝั่งเขา โอ้โห อ่า อ่า เยี่ย อืม สกอร์ เมื่อกี้สองสองเปล่า จำไม่ได้ สกอร์ที่ผมเล่นไปห้ารอบ อือหือ เฮ้ย เป่าเบาว่ะ เบานะ ถือ ถือว่าเบา เฮ้ย โดนตัวจริงปะเนี่ย โอ้ ไม่ใช่เว้ย มโนแป๊บ งานมโนก็มาบอกใครเนี่ย โยโยโย่ นี่มันศึกวานอนสามพิภพ อืม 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 สามให้ อืม โยไปโยมา เอา โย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  อืม เหลือตัวเดียวมา ชนะอยู่มั้งพี่ มา ห้าหนึ่งครับ อันนี้ไม่ได้โกงนะ แค่ห้าลุมหนึ่งเฉยๆ สู้ไม่ได้เองอ่ะ หนึ่งคนสู้ไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดไงแล้ว เออ โยครับ สตันมา สตันนี่จบเลยนะ เรียบร้อยค่ะ ปรบมือสองแปร อืม แปดร้อยสิบเจ็ด หายไป โอเค คะแนน Go to so the rise รูดี้ พระเอกของเรา สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง โอเคเนาะ อันนี้ก็เป็นอารีนาระดับ สามพันหกร้อย ขึ้นถึง สามพันเจ็ดร้อย สามพันแปดร้อย อะไรก็ ประมาณนี้ โอเค อันนี้เป็นการขึ้น Arena ระดับ สามพันหกร้อย ครั้งแรกของผมเนาะ ก็อาจจะมีแพ้บ้างชนะบ้างอะไรก็ปะปนกันไป โอเคเนาะ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ถ้าเกิดใครมีอะไรก็โพสต์ใต้คลิปเลย ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนเรื่องเสียงนั้นเดี๋ยวผมจะไปปรับปรุงครับ เออ ขอเก็บตังค์ซื้อไมค์ก่อนนะ โอเคเนาะ โอเค บ๊ายบายทุกคนนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ